อันที่จริงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเล่าทำอย่างเงี้ยมีแต่เศร้า
อยู่ดีๆก็เหงาเฉ
แบบว่าเธอหายไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครอีกนานไหม
ย อยู่ดีๆก็เหงาเฉ ย
นะเธอช่วยมาดู
อยู่ดีๆก็เหงาเฉ
อาการฉันที่มันว้าวุ่นใจก็ได้ไหม
ย ได้โปรดมาให้ฉันเห็นหน้าอีกสักที เย้
สวัสดีค่ะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอยู่ดีๆก็เหงา
ก็เหงา เฉย
เฉยค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของที่ผมว่าคนทั่วๆไปอะไรกันหลายคนจะมีความรู้สึกนี้เนาะไม่ว่าเราจะอยู่คนเดียวอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับญาติพี่น้องมันก็มีอารมณ์ที่แบบเหงาโดยไม่รู้ตัว เป็นไหมเป็นไหมเนาะมันก็จะเป็นเรื่องที่แบบว่าใกล้ตัวเรามากๆครับแล้วตอนนั้นผมก็เปิด Facebook แล้วมีเพื่อนคนนึงเขียนฟีดขึ้นมาว่าอยู่ดีๆก็เหงาเฉย เราก็เลยเอ้ยน่าสนใจเป็นอะไรเขาบอกว่าอ๋อเขาแบบไม่รู้ว่ามันเหงาอะอยู่กับเพื่อนเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็เหงาอยู่ อะไรประมาณนี้ครับก็เลยเป็นไอเดียในการมาเขียนเพลงเพลงนี้เลยครับอยากให้ทุกคนแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องเหงาก็ได้หรือว่าแบบว่าถ้าจะเหงาก็ไม่ต้องเศร้าหรอกอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วคือก่อนที่เราจะเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงแรกเนี่ย เราแต่งเพลงไว้ครบละ 12 เพลง
โอ้ <laughs> กลับมาอัลบั้มเลยฮะ
ใช่ ซึ่งเราก็คือเหมือนไปทำ survey ไปให้หลายๆคนฟังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเพลงนี้ทุกคนบอกว่าโดน <laughs> คือเขารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นได้กับเขาอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยเลือกมาเป็นเพลงแรกค่ะ
อืม
ก็จริงๆรู้สึกเหมือนกับเดบิวต์วันแรกเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนกับที่ อัลบั้มก่อนๆที่เรารู้สึกเหมือนกับเป็นอัลบั้มแรกๆของเราเลยนะรู้สึกตื่นเต้นเสมอแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า อืม
อยากทำอยากปล่อยเพลงมีความสุขกับการที่ทำงานตรงนี้นะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ใช่ ถ้าย้อนกลับไปก็คือเหมือนวันแรกที่พี่แมนบอกคือสำหรับออนก็คือย้อนกลับไป 19 ปีที่แล้วอะ วันแรกที่เดบิวต์กับละอองฟองนะความรู้สึกเราเป็นแบบนั้นนะคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขกว่าเดิมด้วยเพราะแต่ก่อนเราอาจจะเป็นผู้ปฏิบัติอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราก็อาจจะเป็นผู้ที่บอกว่าเฮ้ยความสุขจริงๆมันก็หาได้นะถ้าอยู่แบบว่ามี energy มีพลังอย่างเงี้ยครับก็จะแบบสามารถจะสร้างความสุขได้แล้วเราเชื่อว่า เราก็อยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนนะโดยเสียงเพลงของพวกเราหรือว่าการพบเจอพวกเราอย่างนี้นะครับใช่ ก็ไม่ยากครับก็หาคนให้มันข้างๆสักคนหนึ่งก็จะหายเหงาแล้วแหละทีนี้ไม่ต้องหานานก็ได้ผมว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่ก็ไปหาใหม่นะครับเพราะว่าเราอย่าอยู่กับอะไรนานๆเพราะเดี๋ยวไปเหงาอีกรอบแล้วมันจะแบบว่าแผลทับซ้อนไงเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเราเจอคนนี้ทำให้หายเหงาแล้วพอไปเจอแล้วมันไม่ใช่ก็ move on ครับนะครับเราก็จะได้มีความสุขแล้วก็หาคนต่อๆไปเรื่อยๆครับไม่เหงาแน่นอนครับ
ค่ะ ก็สำหรับออนออนบอกเลยว่า เพลงนี้เลยค่ะคือเครื่องมือของคุณเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ดีๆก็เหงาเฉยเนี่ยเราแต่งมาเพื่อแบบประมาณว่าแอบแบบอ้อนนิดๆเรียกร้องความสนใจหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพลงที่ถ้าเราสมมติว่าเราโพสต์หน้าฟีดอะคือถ้าเราเหงาอยู่คนเดียวอันนั้นคือเหงาจริงแต่อันเนี้ยเหงาแบบเหงาบอกโลกอะ
อ่า อืม อืม อืมเหงาบอกโลก
เหงาบอกคนอื่นนะแปลว่าอะไรใช่แปลว่าประมาณว่าเพื่อนเห็นแล้วก็แบบแม่ชวนไปเที่ยวหน่อยไหมชวนออกจากบ้านหน่อยไหม
อ่า ใช่ อ่า
ถ้าเหงานะฟังเพลงนี้เลยค่ะ
อ่า
ถ้าเหงาอาจจะเหงาเพราะไม่รู้ทำอะไรหรือเหงาเพราะมี
อืม
moment ที่ว่างเปล่า
เออ
นะก็อย่าให้ moment นั้นว่างเปล่าเติมอะไรให้มันเต็มนะ
อ๋อ
ไม่รู้ทำอะไรหาอะไรทำ
หาอะไรทำ
<laughs> มันก็
อันนี้หาสิ่งหากิจกรรม
พี่ทำอะไร เช่น
เช่นหากิจกรรมสมมติถ้าเราชอบเล่นดนตรีเราก็แต่งเพลงเล่นดนตรีทำอะไรก็ได้ที่มันสามารถทำให้เรามีไอเดียใหม่ๆอันเนี้ยคือไม่อยู่กับที่ไม่อยู่เฉยๆอะไรประมาณนั้นหรือใครที่ทำอะไรใครมีความสามารถหรือใครที่มีงานอดิเรกอะไรก็หาอะไรมาทำแล้วกันอย่าอยู่ว่างๆอยู่ว่างๆแล้วมันเหงา
อ่า อ๋อ
นะ
อืมอันนี้หาอะไรทำอันนี้หาคู่
หาอะไรทำ
อืม
อันนี้หาเพลงเออ
จะบอกว่าส่งเพลงเลย
อ่าดิเลกโอเค ใช่เราเรียกว่ามันเป็นการ reunion ของเราแล้วกันนะเพราะว่าหลายๆคนไม่ได้ดูเรานานมากอะไรอย่างเงี้ยครับสังเกตว่าตอนนี้เราไปไหนเนี่ยเราจะร้องเพลงให้ฟังมากเพราะอยากร้องมาก <laughs> อยากร้องเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหยุดไปตั้งนานแล้วคนที่เจอเราตอนเด็กๆเนาะก็คิดถึงเราก็เติบโตก็อยากจะแบบว่าฟังเพลงเราร้องก็เลยมีคอนเสิร์ต
อยากร้องเพลงให้ฟัง
reunion กันครับชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้ชื่อว่า
อยู่ดีๆก็ไม่เหงาเฉย
อยู่ดีๆก็ จะ ไม่เหงาไง
อยู่ดีๆก็ไม่เหงาเฉยใช่ค่ะ
ใช่ใช่เพราะเรากลับมาแล้วครับกลับมาแล้วนะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตอย่าเรียกว่าใหญ่เลยเพราะว่ามันก็เป็นคอนเสิร์ตอบอุ่นเล็กๆเล็กๆแต่ว่ามันเป็นการ reunion ก็คือว่าเราตลอดทางที่เราหายไปเราค้นพบว่าจริงๆเพลงเราอ่ะมันก็ยังอยู่เป็นเพื่อนเขา
อืม ใช่
เพลงเราอ่ะมันโตมาด้วยกันพอไปเจอน้องคนนี้โอ้ยหนูเคยฟังเพลงพี่ตั้งแต่ป .3 อะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆอ่ะเด็กๆบางคนก็ไม่รู้จักเรานะแต่แบบพอเราร้องเพลงปุ๊บก็ตกใจเลยแบบเฮ้ยแบบโตมากับเราอะไรเงี้ยซึ่งดีใจมากที่ความสุขของละอองฟองคือเพลงพวกเราอ่ะมันอยู่บนเวลานะฮะเพราะ generation เปลี่ยนไปเด็กๆก็ยังแบบว่าฟังเพลงพวกเราอยู่อะไรเงี้ยครับก็ดีใจมาก
ค่ะก็เลยอยากจะชวนมาฟังคอนเสิร์ตนี้ด้วยกันอันนี้ไม่ได้ฟังอย่างเดียวเพราะว่ามาครบเราจะมาเป็น
ๆอืม
story
อืมใช่เล่าเรื่อง
เพราะว่า ละอองฟองเราก็เป็นแบบนักออกแบบดนตรีสีสวย
ดนตรีสีสวยใช่ครับกับรักที่มีสีสันเราก็มี keyword 3คำว่า happiness love and life
ค่ะ
เศร้าที่ไหนมาไม่รู้อกหักที่ไหนมามาดูคอนเสิร์ตเราครับออกไปมีความสุข happy อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
มาแบบ story มาครบรับพลังรับพลังใช่ค่ะเอาว่าฉ่ำๆเลย30เพลง
รับพลังรับพลัง <laughs> น่าจะได้อยู่นะ ครับ ใช่
จุกๆเลยจุกๆเลย
จุกจุกเลยแล้วก็จริงๆจะมีเพลงพิเศษด้วยเหมือนกันซึ่งเป็นซิงเกิลต่อไป ใช่ที่เราจะเล่นที่แรกให้ทุกคนฟังแบบฟังแล้วมันเข้าธีมของคอนเสิร์ตเรามากเลย ใช่อยากร้องมากเลยนะ
เดี๋ยวใครอยากฟังต้องไปคอนเสิร์ตนี้ค่ะ
อ่า
จะบอกว่าซิงเกิลต่อไปเล่นให้คุณฟังก่อนใคร คือความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้เยอะมากๆ เพราะอีกอย่างหนึ่งนะก็คือตอนนี้มัน in trend หน่อยนะ แล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของ art เพราะออนเนี่ยก็ชอบเหมือนกันออนก็ ผันตัวไปเป็น collector art เป็น art collector ก็เลยชอบเนี่ยเอ้ยช่วงนี้มันต้องมีอะไรนะ สุ่มๆกล่องสุ่มอะไรกันอย่างนี้ art toy อะไรอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่มาดูคอนเสิร์ตนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวมาสุ่มด้วยกัน
กล่องจุ่ม art toy ใช่ art toy เราสามตัวจะมี ต้องมีไปอยู่นะ มี 3 ตัวงี้อะไรอย่างนี้ครับผมก็น่าสนใจมากครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่ว่าเราก็พยายามเป็นละอองฟอง 2024 เพราะละอองฟองก็มีหลายยุคนะแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละอัลบั้มหนึ่งก็ห่างกัน 10 ปีอ่ะอันนี้เรากลับมาเราอยากจะ fresh up ความเป็นละอองฟอง แต่ก็ยังเป็นละอองฟองเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
โอ้ นี่เลยก็คือโอ้เยอะมากที่บอกว่า
กองซูมกองจุม
ใช่
เรื่องเล่า
คือธีมในมาในธีม reunion เนี่ยเพลง 30 เพลงนี่ก็คือว่ามาหมดเพลงหน้า A หน้า B เพลงที่คุณอยากฟังเพลงไหนบอกเรา เพราะว่าเราจะมีการ ticket vote ค่ะ ถ้าซื้อบัตร ticket vote บอกเราหลังไมค์เราเล่นให้แน่นอน
เล่นให้เลย ใช่ซื้อปุ๊บขอมาตามใจเลยครับตามใจครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ร้องเลยแล้วกัน ไม่ต้องร้องไม่ต้องพูดร้องเลยแล้วกันนะ
โอเคเท่าไหร่
เก็บ
เก็บมาหน่อย เก็บ
เก็บมาร้อยเรียงเป็นบทเพลงนี้ แล้วเราจะร้องไปด้วยกัน มีเพียงแค่คำซ้ำคำคำที่ตอกย้ำมีแต่คำคำว่ารัก รักไม่มีเบื่อ
รักรักเธอไม่มีเบื่อ
รักกันไม่มีเบื่อ เราจะบอกรักกันไม่มีเบื่อ ขอบอกผ่านเพลงเพลงนี้ ข้างในใจฉันไม่เคยเบื่อ
รักไม่มีเบื่อ
รักรักเธอไม่มีเบื่อ
รักกันไม่มีเบื่อ
แม้จะนานแค่ไหนก็ไม่เบื่อ ความสุขที่มีตรงนี้ ขอบอกผ่านเพลงเพลงนี้ ความสุขที่มีตรงนี้ จะแชร์มันไว้ในใจของ เรา
เหมือนได้ดูคอนเสิร์ตเลยเนาะ <laughs> ซึ่งเหมือนได้ดูคอนเสิร์ตไปแล้ว
ก็ฝากผลงานนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะซิงเกิลนี้ค่ะ อยู่ดีๆก็เหงาเฉยนะคะ ก็อยากจะให้ลองฟังดูนะ เพลงนี้อยากจะให้ทุกๆคนหายเหงานะ ถ้าเหงาปุ๊บโพสต์เพลงนี้ลงบนหน้า feed เลยนะคะรับรองหายเหงาแน่นอน
ใช่ครับติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ มีอะไรบ้างครับพี่แมน
นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ IG Instagram นะครับ มี TikTok มี YouTube นะครับ ช่องของพวกเราพิมพ์คำว่าละอองฟองนะครับ ภาษาอังกฤษ
แล้วก็มี Open Chat นะครับ ไปหากันได้นะครับแบบว่าคุยกันใกล้ชิดเลยนะครับละอองฟองกลับมาให้หายเหงาด้วยเหมือนกันนะครับ สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากก็ ฝากวงน้องใหม่นะฮะ ในวงการก็ยังไงก็กลับมามอบความสุขให้อีกครั้งนึงนะครับ ก็อยู่กับเราเป็นนานๆแบบรักไม่มีเบื่อเลยนะครับผม
ใช่ค่ะสำหรับใครที่อยากจะฟังเพลงแนวละอองฟองละอองฟองแอบชอบแบบนี้ก็ติดตามมีให้หายคิดถึงแน่นอนค่ะ
เรามีคอนเทนต์นะครับ ถ้าเราไปด้วยกัน 3 คนที่ไหน เจอใครเราจะเดินไปหาคุณแล้วคุณถามคุณว่ารู้จักเราไหมไม่รู้จักไม่เป็นไร จะร้องเพลงให้ฟังครับ
หรือออฟฟิศไหนอยากให้เราไปช่วยให้ไม่เหงาเฉยนะคะ บอกเราได้นะคะถ้าขึ้นไปก็ได้นะ
เอาหายเหงาเลย แต่ตอนนี้ แต่ตอนนี้ one two แต่ตอนนี้เวลานี้แบบว่าเธอหายไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครอีกนานไหมนะเธอช่วยมาดูอาการฉันที่มันว้าวุ่นใจขอได้ไหมคนดี อยู่ดีๆก็เหงาเฉยเป็นอะไรไม่รู้เว้ย
หรือเพราะเธอใช่ไหมช่วย confirm ฉันที
อยู่ดีๆก็เหงาเฉยเปลี่ยนโหมดไปอย่างนั้นเฉยได้โปรดมาให้ฉันเห็นหน้าอีกสักที อยู่ดีๆก็เหงาเฉยเป็นอะไรไม่รู้เว้ย
หรือเพราะเธอใช่ไหมช่วย confirm ฉันที
อยู่ดีๆก็เหงาเฉยเปลี่ยนโหมดไปอย่างนั้นเฉยได้โปรดมาให้ฉันเห็นหน้าอีกสักที
จะให้นางเงียบเงียบช่วยได้ไหมก่อนหรือต้องยกมือไหว้เทพจนมือไม้อ่อนหรือต้องวนไปคิดถึงคนรักเล่นกับหมาก็ดีอยู่นะมันก็มักเห่า
ชวนเพื่อนไปดื่มมันจะน้อยเราหรือเปล่าชวนมันบ่อยๆมันจะบ่นเราจนยืดยาว
อันที่จริงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเล่าทำอย่างเงี้ยมีแต่เศร้า
อยู่ดีๆก็เหงาเฉย
แบบว่าเธอหายไป
อยู่ดีๆก็เหงาเฉย อยู่ดีๆก็เหงาเฉย ได้โปรดมาให้ฉันเห็นหน้าอีกสักที อยู่ดีๆก็เหงาเฉยเป็นอะไรไม่รู้เว้ย
หรือเพราะเธอใช่ไหมช่วย confirm ฉันที
อยู่ดีๆก็เหงาเฉยเปลี่ยนโหมดไปอย่างนั้นเฉยได้โปรดมาให้ฉันเห็นหน้าอีกสักที
และนี่คือเราฟังค่ะ
เย้
จะพาไปบนอย่างเดียวเลยเหรอเมื่อกี้